มาออดอ้อนอยู่ตัวเดียว ออดอ้อนดู นั่งออดอ้อน โอ้ยแม่ก้มหน้าไม่ได้เวียนหัว ความดันต่ำ เวียนหัวมากเลยอะ แต่ก็อยากจะถ่าย <laughs> ตัวอื่นเขาไปเล่นอะไรกันมีนี่แหละ มานั่งอยู่นานแล้วเนี่ยนั่ง ขี้อ้อนเนี่ยดอลล่าร์เนี่ยเวลาแม่ขึ้นมานะจะไม่ยอมไปไหนจะมานั่งคอเคลียร์อยู่อย่างเงี้ย นั่งคอเคลียร์อยู่ จ้าโอ้ยแม่เวียนหัว เฮ้ยเขาไม่ไหว เวียนหัว เวียนหัว ไม่ได้ถ่ายเด็กๆมาตั้งหลายวันแล้ว ให้คนอื่นมาเลี้ยงข้าวให้แทน ขึ้นมาไม่ไหว มันสูงชั้น5มันสูง ขึ้นไม่ไหวชั้น5ไม่ใช่ภูเขามันสูงนะตึกมันสูง แต่รักลูกอ่ะ พอค่อยยังชั่วแล้วก็ขึ้นมา หน้ามืดนิดหน่อย ค่อยๆจับราวบันไดไต่ขึ้นมา คิดถึงลูกอ่ะ นี่ขนาดเป็นลูกแมวนะเนี่ยขนาดเป็นแมวนะยังรักขนาดเนี้ย นะ ไม่เหมือนบอกว่า มีใครบางคนบอกเขามันสูง ขึ้นไปหาลูกไม่ได้เขามันสูง แต่เราตึกสูงเราขึ้นมาหาลูกเราได้ ลูกเราเป็นแมว เราขึ้นมาหาลูกเราได้ ถึงจะตึกมันสูงก็เถอะถึงเราจะไม่สบาย เราก็จะตะเกียกตะกายมาหาลูกเรา และนั่งพูดอยู่นี่ก็รู้สึกหน้ามืดแล้วจะอ้วก ความดัน ความดัน เฮ้ย ขี้อ้อนน่ะเราอะขี้อ้อน ขี้อ้อนเหลือเกิน ตาปิด ตาปิด โอ้แม่เวียนหัวจังเลยอ่ะ บาย บายมีตัวอิจฉามาแล้วตัวอิจฉา ตัวอิจฉา มาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะมาสวม ไปพันทางหลังแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาสวม เจอดอลลาร์ตกนะ เนาะ โอ้ยแม่จบคลิปดีกว่าแม่เวียนหัว เวียนหัวมากเลย เนาะ ไม่ถ่ายแล้ว เวียนหัวจังเลย สวัสดีค่ะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีครับ สวัสดีครับออนล่าสวัสดีครับก่อนแล้ว ล่า สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับครับ ครับครับครับ